พี่ฟ้าครับ ถ้าอยากเพิ่มกล้ามต้องยก สี่ถึงหก ครั้งหรือ แปดถึงสิบสอง ครั้งครับ
เราลองนึกภาพตามนะ มุมนี้คือมุมที่แบบยกเบามากๆ เช่น หนึ่งกิโล อาจจะยกได้แบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งอะนะครับสำหรับพี่นะ ส่วนอีกมุมหนึ่งคือ ยี่สิบห้า กิโลพี่อาจจะยกได้แค่แบบ หนึ่งถึงสอง ครั้งในท่า dumbbell curl เนาะนะฮะคำถามคือเราต้องเลือกจริงๆป่ะ เราต้องเลือกไหมว่าต้องยกตรงไหนคำตอบคือไม่ต้องเลือกนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วคนเราอ่ะเราก็อยากจะยกในโซนที่เราชอบแล้วเราถนัดแล้วเรายกได้ ซึ่งแต่ละท่ามันก็มีน้ำหนักที่เรายกได้ไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างนะนะครับอ่ะยกอย่างท่า dumbbell curl ง่ายๆเลย เจ็ดจุดห้า เนี่ยเป็นน้ำหนักที่สำหรับพี่คือค่อนข้างเบานะครับ แต่ว่าถ้าเราเล่น เจ็ดจุดห้า ในท่านี้ lateral raise เฮ้ยอาจจะเริ่มหนักสำหรับบางคนใช่ไหม เจ็ดจุดห้า ในท่า shoulder press นะครับ มันก็อาจจะเบาสำหรับบางคน มันแล้วแต่คนแล้วแต่ท่าแล้วแต่ความถนัด สิ่งสำคัญก็คือนะครับ ถ้าเรามัวแต่ไป fix ว่าเฮ้ยต้อง สี่ถึงหก rep หรือ แปดถึงสอง rep เนี่ย บางทีอ่ะเราลืมนึกไปว่ามนุษย์เรามันไม่ได้ออกกำลังกายแค่ท่าเดียวเว้ยใช่ไหมมันมีการออกกำลังกายหลากหลายท่า และแต่ละท่าเนี่ยมันก็มีจุดเด่นนะครับ และความถนัดที่ต่างกัน ดังนั้นคำตอบคือจะยกยังไงก็เอาตัวเองเป็นที่ตั้งก่อนนะครับว่าเฮ้ยโอเค ยกตัวอย่างนะ bench press นะครับ deadlift squat อะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่บ้าพลังมากๆเนี่ยการยก สี่ถึงหก rep มันก็ไปตอบโจทย์ strength training เพิ่มพละกำลังแล้วเพิ่มกล้ามได้ด้วยนะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้ชอบยกหนักๆเนี่ยจะยก แปด สิบสอง สิบห้า ยี่สิบ rep นะครับก็สามารถทำได้ get ป่ะนะครับถ้าเกิดว่าเรามีเวลาต่อเซตพอคือหมายความว่าชอบยกหลาย ๆ ครั้ง แต่ถ้าเราไม่ชอบเราก็ไปยกหนักได้นะครับรวมไปถึงท่าบางท่า เช่น lateral raise อย่างเงี้ยนะครับ จะให้มาเล่น lateral raise ด้วยน้ำหนักแบบ ยี่สิบ โลให้ลองเลย มันต้องโกงช่วยอ่ะเนี่ยวะดังนั้นเนี่ยการเล่นบางท่ามันไม่ได้ทำมาเพื่อยกหนักๆอยู่แล้วนะครับ เพราะอะไร เพราะพอน้ำหนักมันออกไปไกลจากศูนย์กลางลำตัวเนี่ยนะครับ มันทำให้แกนน่ะนะครับ มันไม่มีประสิทธิภาพ มันทำให้เราต้องออกแรงเยอะขึ้น ซึ่งพอเราไม่ไหวเราก็ต้องโยกตัวช่วยนะครับคำถามที่คนต้องถามอ่ะคือไม่ใช่ว่าจะเลือก สี่ถึงหก หรือ แปดถึงสิบสอง ต้องถามตัวเองว่าไอ้ท่าไหนที่เราเล่นน่ะเราถนัดแบบไหน ชอบท่านั้นหรือเปล่า มีเวลาไหม พักผ่อนเพียงพอเปล่า ประสบการณ์ของเราเป็นอย่างไรนะครับ ที่สำคัญเลยนะ ไอ้ท่าแต่ละท่าที่เราเล่นน่ะนะครับ เออ เรารู้สึกว่าถูกใจเล่นแล้วโดนหรือเปล่านะครับ ดังนั้นก้าวให้พ้นการต้องมานั่งแบบโอ้สบสับสนกับเรื่อง rep range ได้แล้วนะครับ เลือก rep range ของตัวเอง เลือกให้เหมาะกับตัวเองนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าอยากได้โปรแกรมที่สอนแบบเนี้ยสอนของการปรับทฤษฎีให้มันเหมาะกับตัวเองเนี่ยแนะนำ อีบุ๊ก Bulk Smart Science นะครับ วิทยาศาสตร์การเพิ่มกล้าม มันควรจะต้องเป็นเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง เอาวิทยาศาสตร์มาช่วย ไม่ใช่เอาวิทยาศาสตร์มาเป็นตัวตั้ง แล้วทำให้เรามาปวดหัวชิบหายเลยกับการเลือกตัวเลขอะไรพวกนี้ใช่ไหมนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่ skinny fat อ่ะผอมลงพุง คนผอม คนที่เป็นคนอ้วน คนที่มีกล้ามอยู่แล้ว มันก็มีแนวทางในการ train ในการออกกำลังกายในการกินไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจนี่ซื้อไปอ่านนะครับ หรือว่าอ่านฟรีก่อนก็ได้ ทักมาเลยนะครับสนใจนะครับ มีโปรโมชั่นด้วยทักเข้ามาครับ